นิ่งมากอะตอบ
Korean barbecue
ผิดค่ะ
ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะพี่วิกนะคะ
สวัสดีครับ น้าโอนะครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะน้าโอ
เราจะมากินเลโชครับผม
ไม่ใช่เราจะมาทายรสเลค่ะเราก็จะมาปิดตาทายรสวันนี้นะคะเราจะมีเลทั้งหมด10รสชาติด้วยกันมาดูกันว่าใครเนี่ยจะทายถูกได้กี่คะแนน
ทายรสเร ต้องทายหมดเลย
โดยที่ว่าถ้าทายเฉยๆมันก็จะไม่สนุกไงคะ
ครับผม
เราจะปิดตาด้วย2ถ้าทายไม่ถูกเนี่ย จะโดนลิปสติกเขียนหน้าและต้องเขียนเป็นตัวเลข คือถ้าทายผิด1ก็โดนเขียน1 เลย
ถ้าน้าโอทายผิด
2ก็2 เลย
พี่ก็จะเขียนหนึ่งตรงหน้าอย่างนี้อ๋อ
ก็เขียน1 2 3 4 5 6ไปเรื่อยๆเลยนะคะเรามาดูกันนะคะว่าเลเนี่ยมีกี่รสชาตินะคะแล้วมีรสชาติอะไรบ้างนะคะรสแรกนะคะ
Korean barbecue
Korean Barbecue นะคะ
บาร์บีคิวเกาหลีนั่นเองนะครับ
อันนี้ไม่เคยกินเหมือนกันไม่เคยกินเลยรสที่2คุณหน้าคุณตาที่สุดค่ะ
ครับผม
Original
คลาสสิกครับ
รสที่3ค่ะ English Cheddar Cheese ค่ะอันนี้เป็นชีส
โอ้โห อันนี้น่ากินอ่ะ
เราจะจำชื่อรสได้ไหมแค่ชื่อรสยังงงเลย
<laughs> ไม่เป็นไร
อันที่4นะคะปลาหมึกนะคะ
ครับ หมึกย่าง
หมึกย่าง hot chili
อันนี้ก็เป็นรสดั้งเดิมนะครับ บาร์บีคิวนะครับ extra barbecue อันนี้เป็นรสใหม่นะครับ
บาร์บีคิวอันต่อไป
วาซาบิ ซึ่งเชื่อว่า
หอยเชลล์อบเนยกระเทียมค่ะ
อ๋อ อันนี้รสยอดนิยม สาหร่ายครับ วาซาบิครับรสวาซาบิ
อันนี้คล้ายๆกับ original แต่ไม่ใช่นะคะมันเป็นรสใช่
สีเหมือน original
honey butter นะคะ
ไม่เคยกินอย่างแรง
อันนี้เคยกินอยู่
จริงเหรอ
ใช่อันนี้พี่วิกชอบเมี่ยงคำ
อันสุดท้ายไทยมาก เมี่ยงคำนะครับ
ใช่แล้ว งั้น พี่วิกเป็นคนถ่ายก่อน
พี่ปิดตาก่อนใช่ไหมครับ
น้าโอจะเป็นคนปิดตานะคะ
ครับผม
น้องๆเป็นพยานให้พี่อุ๊กอิ๊กด้วยนะคะว่าพี่วิกทายผิดหรือทายถูกเพราะว่าเราจะไม่เปิดตาจนกว่าจะทายครบ 10 นะคะ
พยานนี่คือกินของสุกๆดิบๆแล้วมันจะเป็นพยานใช่ไหมครับ
นั่นพยาธิค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ทาย10ซองของเล่นะครับ ผิดโดนเขียนหน้า เขียนเลยไหมเอ่ย
เขียนเลยค่ะ
โอ้โห พี่น่าจะพอปะเนี่ย
น้าโอพี่วิกถูกหมดแน่นอน
โอเค ถ้าถูกหมดงั้น ให้ซอฟต์ก่อนอะ โชว์ให้ดูนะครับ ใส่ปากเลยครับ อันนี้ให้เบาๆให้ง่ายๆก่อน เราเป็นคนดีไง ให้ง่ายๆก่อน
วาซาบิค่ะ
ครับผม ถูกต้อง
เอ๊ กลิ่นวาซาบิชัดมากค่ะอันนี้รู้เลย
ใครทายวาซาบิเป็นอย่างอื่นนี้ก็
แต่การที่เรากินรสจัด กลิ่นเขาเรียกว่า
มันจะไปกบเลยนะ
รสชาติมันจะค้างในปากอะค่ะแล้วมันทำให้อันต่อไปยาก
อันที่สองนะครับ อันที่สองนะครับ เราจะไม่ค่อยแกล้งนะ เป็นคนดี พร้อมครับ
ค่ะ
ชิ้นที่สอง
อะไรอะ
5 วินาทีครับ 5 4
เดี๋ยว
3 2 ลิปสติก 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 ตอบครับ
Korea barbecue เลยนะปะคะ
ลองดูนะครับดูสีนะครับ
อะไรอ่ะไม่ใช่หรอ
ปิดหน้าก่อนนะครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับไม่เฉลยด้วยครับไม่เฉลยด้วย หันหน้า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  ไอ้ยา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่เฉลยเพราะเฉลยเดี๋ยวมันจะนับครบมาไม่ดีไม่ดีไม่ดี อันที่สามอันที่สามเอา soft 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 ตลอดอะ soft ตลอดอะ นี่นะครับ สามอ้าปากพร้อม ไหม ไม่ยากหรอก
ซาวครีมค่ะ
รสยอดนิยม sour cream นะครับคำตอบเขา
ไม่ใช่ไม่ใช่นะ โนริสาหร่ายหรือเปล่า โนริสาหร่ายโนริสาหร่าย
โน ริสาลายเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ
เย้
ได้ไป2คะแนนแล้วนะครับผม อันที่3ต่อเลยดีกว่านะครับอันที่3ต่อเลยนะครับน้าโอก็หยิบไปเรื่อยนะครับ นี่นะครับนี่ออกใหม่อีกแล้วนะโอ โอเคพร้อมนะครับอ้าปากครับ
ฮันนี่เราเออ
โอ้โห อายะ ถูกต้องนะครับ honey butter ครับ
กึ่งงา
โอเคโอเค อันต่อไป
เดี๋ยวอย่าเพิ่งคือเอาไม่หมด
พร้อม
ปลาหมึก
โอ้โห ถูกต้องนะครับทาย5ถูกไป4ได้4 คะแนน
เย้
พร้อมนะครับรถที่ 6รถที่6นะครับ
พร้อมค่ะ
ชาแดงใหญ่
บาร์บีคิวอะค่ะ
ถูกต้องนะคร
ด้วั
บ
ยอันนี้เดามากเลยอะเย้ดีใจจังอันนี้ถูก
6 ซองถูกไป5นะครับ แล้ว
เก่งไหมเนี่ย
ต้องปรับกลยุทธ์ซะแล้วต้องปรับกลยุทธ์ซะแล้ว เอายังไงดีพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ไม่ต้องใหญ่ดีกว่าใหญ่เดี๋ยวรู้อ้ำ
อะไรอ่ะ
อ้าวแล้วมีโอกาสแล้ว ชีวิตดีดีแล้ว เลข2เขียนตรงไหนดีวะ
มันค้างอะไรบ้างนะคะ
ไม่บอกไม่บอก
เอาโคเรียนะคะ
โคเรียอะไรครับ
เพราะว่าไม่คุ้นโคเรียบาร์บีคิวอะค่ะ
โคเรียบาร์บีคิวเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ว้า ว เย้ถูกด้วยดีใจ
อะไรวะ
มันไม่คุ้นไงมันเป็นรสชาติที่ไม่คุ้นก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอันนี้แหละ
ไปต่อกันเลยนะครับกับซองที่8นะครับโอ้ยทายถูก7ถูกไป6อะ ซองที่8นะครับพร้อมนะครับ
ค่ะ อะไรอ่ะทำไมรสชาติแปลกๆอ่ะ อ๋อ
อะไร
เมี่ยงคำ
เมี่ยงคำ
เพราะมันเปรี้ยว
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ดีใจ
เหลืออีก2รสชาติเท่านั้นอะไรมันจะง่ายแต่ง่ายมากเลยน้อง ซองที่9นะครับซองที่9แล้วครับของที่9ของเรา นะครับ นี่อันนี้ยากอันนี้น้องโอว่ายากเพราะน้องโอไม่คุ้นเลย แค่จำชื่อได้ก็แปลกแล้ว เสร็จแน่ เอาลิปสติกมาอยู่ไหน แล้ว อนัญชยาแย่แล้ว
กลิ่นประหลาดมากเลยอะค่ะ
โดนโดนอันนี้โดนครับอันนี้โดนขอบอกเลยอันนี้ต้องโดน หมดเวลาครับ
โอ้ยคิดไม่ออกอ่ะเดี๋ยวก่อนสิ
5 ซองที่9นี่ซองที่9เนี่ยเดี๋ยวแค่นี้ครับ5 4 3 2
ไม่รู้อ่ะ
1ตอบครับพูดชื่อออกมาครับ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ก็เขียนนะพา
<laughs> คิดไม่ออกเลยว่ามันคือรสอะไรอ่ะ
รสสุดท้ายของเราแฟนแฟนแฟน ถ้าจำแม่นก็จะตอบได้ทันทีเลยนะครับ สุดท้ายอาปากพร้อมโก้ รสชาตินี้เคลือบหนามากอ่ะ อุ้ยหอมน่ากินมากอ่ะ หมดเวลาครับ 5 ถูกต้องเลยครับ
อิงลิชเชดาชีสค่ะ
เปิดตาได้
พี่โดนเขียนหน้าไป2ที่นะคะ1กับ2นะคะก็แปลว่าผิดไป2อันนะคะเดี๋ยวจะส่งมอบผ้ากายสิทธิ์ให้น้าโอนะคะ
พี่วิกพันธ์ข้างหน้าก็ได้ครับเพราะโนไม่ใช้พื้นที่เขียนอยู่แล้ว แค่ตำแหน่งก็จำได้แล้วครับ
ขี้โม้จริงเลยอะ
หยิบตามเดิมเลยนะ
แต่น้าโอได้เปรียบเพราะว่าน้าโอได้หยิบแล้วได้เห็นแล้วว่าอะไรเป็นรสอะไรบ้างไม่เหมือนพี่วิกที่ไม่เห็นอะไรเลย
พี่โม้จริงเลย
พี่เริ่มเลยนะคะ
ครับผม
อาปากค่ะ พี่ให้5วินะคะ5 4 3 2 1 ผิดค่ะ
หอยเชลล์อบเนยกระเทียมครับ อะไรครับ
ลิปสติกอยู่ไหน
original เหรอ
มาอันแรกก็ผิดแล้วอ่ะน้องๆคิดดูสิไม่ต้องถามหานะว่าอันต่อไปจะว่ายังไงเนี่ย
เดี๋ยวค่อยไปแบบดักเอาพวกวาซาบิสาหร่ายอะไรอย่างงี้ก็ได้
หรื อ อันที่2นะคะ5วินะคะ5 4 3 2ถูกค่ะ
เมี่ยงคำครับเมี่ยงคำ
อันที่3นะคะ ตอบค่ะ
บาร์บีคิวครับ
ผิดค่ะไม่รู้ว่าจะถูกนะเนี่ยอุตส่าห์ข้ามไปแล้ว
ผิ ดได้ไงอ่ะ
ก็ผิดอ่ะ
ที่โกงมันเนี่ย
ไม่ได้ขี้โกงนะน้องๆได้เลย อันต่อมานะคะอันที่เท่าไหร่แล้วนะโอ
สี่ครับ
4นี่นะ เอาแบบ
กินแรงปื๊ดเลยอ่ะ
คือ
ปลาหมึกครับปลาหมึก
ถูกต้อง ต่อไปนะคะที่5 นะคะ
นี่ฮะ
อะไรคะ
หอยเชลล์อบเนยกระเทียมครับ
ผิดค่ะ
เฮ้ย อะไรหวานหวานอ่ะ
3นะคะ
มันคืออะไรหวานหวานอ่ะ
ไม่บอกค่ะเดี๋ยวเฉลยตอนท้ายนะคะ
กลิ่นเนยกลิ่นกระเทียมอ่ะ พี่วิกโกงแน่เลยอ่ะ
ไม่มีค่ะ อันต่อไปค่ะเอามาค่ะ5 4 3 2ตอบค่ะ ตอบค่ะ
<laughs> หอยเชลล์อบเนยกระเทียมครับ
ผิดค่ะ
อะไรวะ
โอ้พูดไปเรื่อยอ่ะหอยเชลล์อบเนยเลยเหรอ
เตรียมมาด้วยนะเตรียมให้ดูด้วยนะ
อันต่อไปนะคะ
หอยเชลล์
<laughs> ยังกล้าทายอยู่เนอะ อะไรคะ นิ่งมากอ่ะตอบ
โคเรียนบาร์บีคิว
ผิดค่ะ พี่วิกว่าลิ้นโอมีปัญหาน้องๆเชื่อไหมจริงๆนะ 4 5
อย่าสับขาหลอกพี่สิน้อง
เห็นเหรอ เห็นหรือเปล่า
อันนี้อะไรคะ น้าโอตอบค่ะน้าโอ
โกเลียนบาร์บีคิวครับ
อ้ายถูกด้วยเก่ง
ที่จับวาซาบิแล้วเปลี่ยนเป็นโกเลียนหรือเปล่า วาซาบิครับ
ถูก เก่งอ่ะ
วาซาบินี่ไม่ต้องทายหรอก
อันต่อไปค่ะ
เว้ย
อันนี้อะไรคะ
วาซาบิมันยังไม่หายไปเลย
<laughs>
รส original ครับ
ถูกเย่หมดแล้ว
มา
โนโดนเขียนหน้าไปทั้งหมด
ห้าครั้ง
5 ครั้งผิด5นะคะได้5คะแนนเน่เปิดตาเลย
น้าโอชนะนะครับ
ถ้าโอแพ้ถ้าโออย่ามา
นี่ที่ไหนเนี่ย
ที่นาโอบอกว่าหอยเชลล์อ่ะมีโนริสาหร่ายแล้วก็มี
ไม่ออก
honey butter ค่ะ
เดี๋ยวนะโอขอกิน honey butter หน่อยนะโอไม่รู้
มันหวานแล้วโนที่โนบอกว่ามันหวานหวานกลิ่นเนยเนยน่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่
ไม่เคยกินไงไม่รู้เคยกิน
แล้วก็ตอนที่โนบอกว่าอะไรนะ อันไหนนะ Korean barbecue ที่โนแต่ว่าความจริงแล้วเป็นหอยเชลล์
ไม่เคยกินอีกแล้วแหละ
พี่ไม่เคยกินพี่ยังรู้เลยน้องๆ
เคย หอยเชลล์เป็นอย่างนี้
ใช่พี่ก็ไม่รู้หอยเชลล์พี่ก็ตอบผิด
ได้คิดว่า หอยเชลล์อบเนยกระเทียมก็เลยแบบคิดว่าเป็นหอมเนยอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ตอบผิดนี่ตอบผิดอันแรกเลยรสแรกที่พี่ทายมันคือรสบาร์บีคิว
น้องโอตอบว่าอะไรอ่ะ
โนตอบว่าโนริสาหร่ายหรืออะไรสักอย่าง
ก็อันนี้หนูก็รู้จักนะ
มั่วจริงเลยเนาะ
มั่วมากเนาะขนาดว่าได้เปรียบนะขนาดว่าเป็นคนหยิบนู่นหยิบนี่ให้ก่อนแล้วนะชินกับกลิ่นชินกับอะไรแล้วนะแต่พอสุดท้ายมาทายแล้วก็ผิด
แต่สนุกสนุกนะ ถ้าน้องๆแบบอยู่กันหลายๆคนแล้วปาร์ตี้อย่างเงี้ยโอเคเลยเยี่ยมเลย
ใช่ต้องอยู่กันหลายคนเพราะว่าไม่งั้นจะสิ้นเปลืองงบประมาณพอสมควรนะคะอันนี้ก็จะเก็บแพ็คแล้วก็ม้วนๆแล้วก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้ค่ะ
ใช่ ใช่แล้วนะครับถ้าอยู่กันหลายคนหน้าคนเนี่ยสนุกเลยนะครับเล่นเป็นครอบครัวแล้วก็ทายกันด้วยนะครับ
กินได้เลยเนาะ แล้ววันนี้ก็สรุปผลคะแนนว่าพี่วิกก็ชนะเย
นาโอได้5คะแนนพี่ได้ 2คะแนนนาโอชนะนะครับ
้ ไม่ใช่พี่วิกผิด2พี่วิกได้8น้าโอผิด5น้าโอได้5นะคะเป็น8 ต่อ 5คะแนน
ครับแล้วก็เราก็จะใช้หน้านี้ถ่ายคลิปต่อไปนะครับผม
<laughs> เดี๋ยวพี่วิกกับน้าโอไปล้างหน้าก่อนแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายคลิปต่อไปกันเนาะงั้นวันนี้ลาไปแล้วนะคะมีเกรซมาแอบกินขนมด้วยนะคะวันนี้
ครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย